เอาละครับมาพูดถึงโซนอีสานกันอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นทางด้านฝั่งยโสธร
ค่ะ
เอฟซี ครับบอกว่ามั่นใจจะมีแต้มแน่นอนในเกมบุกเยือนอุบลราชธานีครับ
เออ ค่ะ
เป็นเกมกลางสัปดาห์อีกหนึ่งนัดของโซนภาคอีสานนะครับสำหรับยโสธร เอฟซี ทีมอันดับสิบมั่นใจนะครับว่าพวกเขาจะสามารถบุกไปมีแต้มจากถิ่นของอุบลราชธานี เอฟซี แน่นอนหลังจากที่ในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับบุกเฉือนเอาชนะทางด้านของจ่าฝูงอย่างอุดรธานีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ค่ะรุ่งเพชร เจริญวงศ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนของยโสธร เอฟซี บอกนะคะว่าตอนนี้ทีมกำลังคึกสุดๆไปเลยละค่ะหลังจากที่เก็บชัยชนะนัดแรกมาได้อย่างยิ่งใหญ่ด้วยการล้มจ่าฝูงแต่ในส่วนของเกมวันนี้ก็ยังมีปัจจัยภายนอกบางอย่างให้ต้องกังวลนะคะตอนนี้ลูกทีมบอกว่าอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจมากแต่ว่าเกมก็ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศด้วยนะไม่ใช่เพียงแค่ตัวของผู้เล่นอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าหากมีฝนตกก็คงจะเป็นงานที่ลำบากมากขึ้นละค่ะนี่ก็อยู่กับแท็กติกของแต่ละทีมนะคะที่จะงัดมาสู้กัน
อืม ครับ ฮะ
ครับเกมยูสองโซนอีสานครับนัดที่ ยี่สิบ แล้วนะครับยโสธร เอฟซี ครับนัดที่แล้วนั้นบุกไปเจอทีมจ่าฝูงอุดรครับด้านนี้เจอกับรองจ่าฝูงครับต้องบุกไปเยือนอีกแล้วกับยักษ์ร้ายลำน้ำมูลครับอุบลราชธานี
โอ้โห
เอฟซี ทีมรองจ่าฝูงวันนี้นะครับวันพุธที่สามสิงหาคมครับในเวลาหกโมงเย็นที่สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีครับ
แหมเจอกับงานหนักในสองนัดที่ผ่านมาเลยนะครับนัดนัดล่าสุดนี้ก็จะไปเจอกับรองจ่าฝูงนัดที่แล้วอุดรธานีนี่ก็โอ้โหเฉือนเอาชนะมาแบบคือจับเลย
ค่ะ
หนึ่งศูนย์ นี่
อ่า
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันนะ
ตอนนี้ทั้งแปดโซนก็กำลังเข้มข้นนะครับเพราะว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแรกของการแข่งขันในฤดูกาลปกติในแบบระบบลีกเย่าเยือนแล้ว
ถูกต้อง ครับ
ค่ะ
ก็คัดเพียงแค่จ่าฝูงกับรองจ่าฝูงเนี่ยแข่งขันกันน็อกเอาท์ต่อในรอบแชมเปี้ยนลีกด้วย
อืม อืมเดี๋ยวติดตามกันได้นะครับรวมไปถึงความเคลื่อนไหวอื่นๆกับช่วงขอบสนามดีสองนะครับแล้วก็วันศุกร์นี้
ค่ะ
กับห้ามพลาดห้ามเปลี่ยนช่องเลยนะครับช่อง นาว ยี่สิบหก ของเราก็จะถ่ายทอดสดโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่นสองเหมือนเดิมนะครับในโซนภาคกรุงเทพตะวันออกนะครับพัทยา เอฟ ซี ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมรองจ่าฝูงอย่างราชประชาในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีคือเราจะเข้ารายการก่อนนะครับครึ่งชั่วโมงก่อนจะมีการแข่งขันจริงในช่วงเวลา
ครับ
สิบหกนาฬิกาครับ
ราชประชาเพิ่งจะหล่นจากจ่าฝูงเพราะว่าแพ้คาบ้านได้กับบ้านบึงมานะครับก็ต้องดูกันว่าเกมนี้นั้นจะเก็บสามแต้มคืนกลับมาได้หรือเปล่าเพราะว่าเจอกับทีมที่กำลังหนีตกชั้นอย่างพัทยา
ถูกต้อง
เอฟซี
อืม
ส่วนวันเสาร์ในเวลาหกโมงเย็นครับจะเป็นโซนภาคเหนือลำพูนวอริเออร์จะเปิดบ้านเจอกับพะเยา เอฟ ซี นี่ก็เป็นอันดับสองอันดับสามเจอกัน
ครับ
แย่งชิงแต้มในการลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกด้วย
ค่ะ
พัทยานัดที่ผ่านมาไปแพ้ศุลกากรมาศูนย์ประตูต่อเจ็ดเลยนะครับ
อืม โอ้โห
โอ้โหแล้วเนี่ยไปเจอกับรองจ่าฝูงนัดต่อไป
ต้องเตรียมเข่งไปอีกใบไหม
โอ้ย
คือต้องบอกว่าสภาพจิตใจนักเตะเออมันต้องปรับเรื่องแท็กติกกันมากพอสมควรเหมือนกันแล้วปรากฏว่าเจอราชประชาในสัปดาห์นี้แล้วสัปดาห์หน้าไปเจอบ้านมึงอีก
ขวัญและกำลังใจเสียเหมือนกันนะ ค่ะ
เจอจ่าฝูงเจอ
เออ
โอ้โห
รองจ่าฝูง
หรือว่างานหนักใช่เล่นนะครับพัทยา เอฟ ซี ในช่วงสองสามนัดที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะฟื้นคืนขวัญและกำลังใจกลับมาได้ทันหรือเปล่านะคะยังไงกองเชียร์ก็ไปที่สนามกันละกันนะคะให้กำลังใจกันให้มากๆค่ะ
เอาละครับช่วงนี้ก็หมดเวลาของช่วงพิกัดกีฬาเที่ยงแล้วนะครับติดตามกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ